สวัสดีครับ กลับมาอยู่ด้วยกันกับหมูกระต่าย ช่องของหมูกระต่าย ยังคงอยู่ด้วยกันกับนิยายวาย fiction โทมัสก้องเรื่อง คนอย่างเขาใครจะไปกล้ารักถ้าไม่ใช่ผม เดินทางมาถึง EP ที่ 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนจะไปติดตามรับฟังกัน ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกันครับ ช่วงนี้เวลาผมเดินผ่านที่ไหน สายตาหลายคู่จะหันมามองตาม บางคนยิ้มให้ บางคนกระซิบกับเพื่อน และบางคนก็จ้องแบบไม่หลบ แต่ผมไม่ได้สนใจ เพราะทุกครั้งที่หันไป พี่เพียสจะอยู่ข้างๆเสมอ จนวันหนึ่งในตอนพักกลางวันที่ผมนั่งกินข้าวกับกิฟ นาว เบน แม็ก กิฟก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เลื่อนจอด้วยสีหน้าเครียด เซฟ ผมหันไปมองตามเสียง เธอยื่นหน้าจอให้ผมดู เป็นโพสต์ในเพจมหาลัย แอบจิ้นก็ได้ อย่าแสดงเยอะได้ไหม พร้อมภาพเบลอๆของผม กับพี่เพียส ขณะยืนคุยกันใต้ต้นไม้ในมหาวิทยาลัย ทำไมต้องทำเหมือนเป็นเจ้าของลานศิลป์อะ สงสารคนที่เคยชอบเพียสนะ อยู่ดีๆก็โดนกลืนหายไปกับเด็กซื่อๆคนหนึ่ง ผมนิ่ง มือกำช้อนแน่น เสียงรอบข้างกลายเป็นเสียงว่างเปล่า กูว่ามันมากเกินไปแล้วนะ เบนพูดเสียงแข็ง จะจิ้นก็จิ้นไป แต่จะมาด่าแบบนี้คือเหี้ย นาวพึมพำ บางคอมเมนต์มันไม่ใช่คนทั่วไปด้วยซ้ำอ่ะ เหมือนรู้จักมึงจริงๆ แม็กเสริม เหมือนคนที่ไม่ชอบมึงมานานแล้วอ่ะ ผมกลืนน้ำลายไม่ได้พูดอะไร แต่ใจสั่นวูบ ผมหยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมา เข้าไปดู โพสต์นั้นถูกแชร์ต่อไปหลายกลุ่ม มีทั้งคนที่พูดดี และคนที่ด่าอย่างไม่ไว้หน้า ที่หนักสุดคือมีคนแอบถ่ายผมในวันเรียนวาดภาพ แล้วพิมพ์แคปชั่นว่า พระเอกเงียบๆกับนายเอกที่ดูจากกระดีกระด้าไปหน่อย ผมวางโทรศัพท์ลงใจเริ่มหน่วง ไม่ใช่เพราะผมรับไม่ได้ แต่เพราะผมกลัว ว่าพี่เพียสจะต้องมาเจออะไรแบบนี้เพราะผม เซฟ เสียงกิฟเรียกเบาๆ อย่าคิดมากนะ กูอยู่ข้างมึง ผมพยักหน้า ฝืนยิ้ม แต่แววตาผม มันเริ่มสั่นไปแล้ว และลึกๆ ผมรู้ว่า เรื่องแบบนี้จะไม่หยุดง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อความรู้สึกของเราเริ่มชัดเจนเกินไป ผมนั่งอยู่มุมห้องเงียบๆหลังเลิกเรียน แสงจากมือถือสะท้อนใบหน้าผมจางๆ โพสต์ใหม่ล่าสุดในเพจมหาวิทยาลัยปรากฏบนหน้าจอ เป็นภาพแอบถ่ายผมกับพี่เพียสขณะนั่งข้างกันในโรงอาหาร แคปชั่นไม่ได้แรง แต่คอมเมนต์ด้านล่างยังคงร้อนแรงเหมือนเดิม ผมเลื่อนอ่านผ่านสายตาเร็วๆ จนสะดุดกับชื่อโปรไฟล์เดิมเหมียว _เหมียว 124 รูปโปรไฟล์เป็นแมวสีขาวตาโต ยังไม่เบื่อกันเหรอ พอเห็นหน้าเด็กใหม่นี่ เพียรดูไม่เหมือนตัวเองเลย รู้ไหมว่าเขาเคยวาดภาพให้ใครคนหนึ่งตลอดเป็นปี แต่คนคนนั้นไม่ได้โชคดีเหมือนคุณ อยู่กับเขาให้ได้นานนะ เดี๋ยวจะรู้ว่ามีแค่คนเดียวที่เขาเคยแคร์จริงๆ ผมกำมือถือแน่น หัวใจเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ ไม่ใช่แค่เพราะคำพูดดูถูก แต่เพราะในทุกโพสต์ ที่มีพี่เพียสปรากฏอยู่ ชื่อแมวคนนี้จะคอมเมนต์เสมอ บางโพสต์เป็นภาพเก่าเมื่อปีหนึ่ง สมัยที่พี่เพียสยังอยู่กลุ่มกิจกรรม คอมเมนต์จากแมวคนนั้นก็คือ ทำไมตอนนั้นคุณไม่ยิ้มแบบนี้บ้าง คุณยังจำรูปที่เราวาดไว้ด้วยกันได้ไหม ผมเริ่มรู้สึกเย็นในอก มือเลื่อนไถย้อนกลับหลายโพสต์ ทุกโพสต์ที่มีเขาจะมีชื่อแมวตัวเดิมนี้เสมอ แต่กับผม ทุกโพสต์จะมีคำว่า ปลอม รีบตื่นจากฝันเถอะ หรือแม้แต่อย่าเอาตัวเองไปทับที่ของใครอีกเลย ผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คนที่ไม่ชอบผม แต่อาจเป็นคนที่เคยอยู่ในชีวิตของพี่เพียส ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้กับใคร แม้แต่เพื่อนหรือแม้แต่พี่เพียส เพราะลึกๆ ผมก็ไม่อยากรู้คำตอบ กลัวว่า ตัวเองจะเป็นแค่ คนที่มาทีหลัง ตั้งแต่เช้าผมรู้สึกไม่ปกติเลย ไม่ใช่แค่เพราะโพสต์แปลกๆในเพจคณะ หรือข้อความแฝงในแคปชั่น แต่เพราะผมเริ่มกลัว ว่าใครบางคนกำลังเฝ้ามองผมอยู่จริงๆ ผมพยายามฝืนยิ้มทำตัวให้ปกติ แต่ระหว่างทางกลับหอ พี่เพียรที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็พูดขึ้นเบาๆ เซฟ เป็นอะไรหรือเปล่า ผมหยุดเดิน ก้มหน้ากัดปาก พยายามกลั้นใจ แต่ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป พี่เห็นโพสต์พวกนั้นบ้างหรือเปล่า ผมถามเบาๆ เขาไม่ตอบทันที แต่ถอนหายใจช้าๆก่อนเอ่ย เห็นบ้าง ผมพยักหน้า หยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า เลื่อนให้เขาดูโพสต์ล่าสุด แล้ว พี่รู้ไหม ว่าคนนี้คือใคร ผมถามเสียงสั่น ปลายนิ้วจิ้มไปที่ชื่อผู้ใช้ เหมียว _ เหมียว 124 เขาชะงักไปเสี้ยววินาที ดวงตาที่มักจะนิ่งของเขาไหวเล็กน้อย แค่นั้นแหละ ผมรู้ทันที พี่รู้ ผมเงยหน้าขึ้น เห็นกรามเขาขบแน่น คิ้วขมวดลึก ลมหายใจสั่นเป็นจังหวะสั้นๆ อย่างควบคุมไม่อยู่ พี่รู้จักเขาใช่ไหม ผมลังเลไม่กล้าถามต่อ แต่ก็กลัวว่าโอกาสแบบนี้จะไม่มีมาอีก เขาใช่แฟนเก่าพี่หรือเปล่า ผมถามอีกครั้ง เขาเงียบ นานมากก่อนจะพูดเสียงต่ำ ไม่ใช่แฟนเก่า ผมนิ่ง ไม่แน่ใจว่ารู้สึกโล่งหรือกลัวมากกว่าเดิม งั้นเขาเป็นใคร พี่เพียรไม่ตอบ แต่สายตาเขาน่ากลัว ไม่ใช่เพราะโกรธใคร แต่เหมือนเขากลัวผมจะเข้าไปใกล้ บางอย่างมากเกินไป เซฟ เสียงเขาเข้มขึ้น นิ่งกว่าปกติ ต่อจากนี้ ถ้าเห็นชื่อบัญชีนี้อีก ห้ามตอบ ห้ามแคป ห้ามเข้าไปอ่าน ทำไมครับ เขาหันมาจ้องตาผม แววตาเขานิ่งสนิท แต่โกรธจัดจนผมรู้สึกได้ เพราะมันไม่ใช่แค่คอมเมนต์ธรรมดา และเขาไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเราอีกแล้ว ผมตัวแข็งทื่อ คำพูดนั้นฟังดูเหลือเชื่อ แต่แววตาเขาจริงจังมากเกินกว่าจะปฏิเสธ พี่กำลังพูดเรื่องอะไร เขาเป็นใครกันแน่ คนที่ไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกแล้ว เขาตอบเบาๆ เสียงต่ำชิดหู ช่วงนี้เลิกเล่นโซเชียลก่อนนะ พี่ขอได้ไหม บรรยากาศเย็นวูบ ครับ ผมไม่ได้ถามอะไรต่อ แค่เดินตามพี่เพียรไปเงียบๆ แต่ในหัวเต็มไปด้วยคำถามว่าใครกันแน่คือแมวปริศนา และพี่เพียรกำลังซ่อนอะไรอยู่ เพราะเขาไม่ยอมพูดออกมา แม้แต่คำเดียว พาร์ทเพียส ตอนที่น้องยื่นโทรศัพท์มาให้ผม แวบแรกที่เห็นชื่อ เหมียว _เหมียว124 โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ภาพในหัวผมมันแล่นเข้ามาทันที แม้จะผ่านมานานหลายปี แม้จะพยายามลืม แม้จะมั่นใจว่าเรื่องทั้งหมดจบไปแล้ว แต่ชื่อบัญชีนี้ รูปแมวสีขาวตาโต สไตล์การพิมพ์แปลกๆ กับคอมเมนต์ที่ไม่หลุด character เลยสักคำ มันคือเธอ ลดาวัลย์ บุญนาค ผู้หญิงที่ผมไม่เคยรัก ไม่เคยแม้แต่จะคุยด้วยตรงๆ แต่เธอกลับติดตามผมมาตั้งแต่สมัยยังเรียนมัธยม เริ่มจากการส่งจดหมายเป็นข้อความสั้นๆว่า วันนี้คุณใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว เหมาะกับผมทรงนั้นมาก ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเพื่อนแกล้ง แต่พอมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อความที่บอกว่า เมื่อเช้าเห็นคุณเดินลงจากรถพร้อมแม่ ข้าวที่คุณกินตอนพักเที่ยงดูเยอะไปหน่อยนะ ผมถึงรู้ว่า เธออยู่ใกล้กว่าที่คิด จนวันหนึ่งเธอมายืนอยู่หน้าบ้านผม ยิ้ม แล้วบอกว่าขอแค่ได้เห็นก็พอ แม่ผมถึงกับต้องพาไปแจ้งความ มีการเตือนมีการไกล่เกลี่ย แต่เธอไม่หยุด สุดท้าย เราต้องขึ้นศาล ผมจำชื่อเธอได้ เพราะเอกสารทุกแผ่น ผมจำหน้าเธอได้ เพราะแววตาเวลามองผม มันไม่ใช่คนปกติ หลังจากวันนั้น เธอถูกสั่งให้เข้ารับการรักษา มีรายงานว่าเธอเป็นโรคทางจิตเวช เงียบไปหลายปี ผมไม่ได้ยินชื่อเธออีกเลย จนกระทั่ง1 ปีก่อนเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ผมได้รับข่าวว่า เธอเสียชีวิตจากโรคประจำตัวที่รุนแรงกระทันหัน ข่าวเงียบ ไม่มีงานศพใหญ่ แต่มีหลักฐานชัดว่าเธอ จากไปแล้วจริงๆ แต่ถ้าเธอตายไปแล้ว แล้วนี่ คืออะไรวะ ชื่อบัญชีนี้ การคอมเมนต์ในโพสต์ของผม การจ้องจับผิดเซฟ การพูดถึงรูปที่เคยวาดด้วยกัน รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว ทั้งหมดมันเหมือน เธอคนเดิม ทุกคำ ทุกบรรทัด และนั่นแหละ คือสิ่งที่ทำให้ผมโกรธจนพูดไม่ออก ไม่ใช่เพราะผมกลัวเธอจะทำอะไรผม แต่ผมกลัวว่าเธอ จะมาแตะต้องเซฟ คนเดียวที่ผม ไม่อยากให้ต้องเจออะไรแบบนั้น ผมไม่รอช้า หลังเห็นโพสต์ล่าสุด เหมียว_เหมียว124ที่ระบุบางสิ่งที่ ไม่มีใครควรรู้ คุณยังเก็บจดหมายฉันไว้ไหม ผมรู้ทันทีว่าต้องหยุดสิ่งนี้ ไม่ใช่แค่เพราะเซฟเริ่มเจ็บ แต่เพราะสิ่งที่มันกำลังคืบคลานเข้ามา ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกนี้อีกแล้ว ผมขับรถออกนอกเมือง กลับไปยังหมู่บ้านเก่าที่เราเคยขึ้นโรงขึ้นศาลกันเมื่อหลายปีก่อน บ้านหลังเล็กๆที่ผมจำแม่นจากที่อยู่ในใบฟ้อง ยังอยู่ที่เดิม แค่เงียบกว่าเดิม โทรมมากกว่าเดิม ผมยืนอยู่หน้าบ้าน สูดลมหายใจลึก แล้วกดกริ่ง หญิงวัยกลางคนเดินออกมาจากในบ้าน สีหน้าตกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นผม แต่ไม่ใช่เพราะผมเป็นใคร แต่เพราะเธอจำผมได้ คุณเพียรใช่ไหม เสียงเธอสั่นนิดๆ เรื่องเมื่อก่อน ผมไม่ได้จะโทษอะไร ผมรีบบอก ผมแค่มา ถามเรื่องระดา หญิงคนนั้นนิ่งไป ก่อนจะถอนหายใจเงียบๆแล้วตอบเบาๆ ลดาเสียไปแล้วค่ะ เมื่อปีที่แล้ว โรคหัวใจกำเริบ ผมนิ่ง แม้จะรู้มาแล้ว แต่การได้ยินจากปากแม่ของเธอ มันยิ่งทำให้แน่ใจว่า สิ่งที่ตามรังควานเซฟตอนนี้ ไม่ใช่เธอ ผมเงียบอยู่ครู่หนึ่ง คุณเพียส สบายดีหรือเปล่าคะ แม่ขอโทษแทนลดาสำหรับทุกอย่างนะ ผมสบายดีครับ คุณนะ ไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ เรื่องก็ผ่านมานานแล้ว ว่าแต่คุณเพียรมาที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า สีหน้าดูไม่ดีเลย ผมเงียบ ไม่รู้จะตอบอะไรออกไป กระทั่ง ใช่แล้ว คุณเพียรเรียนที่มหาลัย XXX ใช่หรือเปล่า ใช่ครับ ใช่จริงๆด้วย ลินก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกับคุณเลยค่ะ ปีหนึ่งสาขาวิจิตรศิลป์ ผมชะงัก เมื่อได้ยินสิ่งที่คุณน้าพูด เธอคือ อ๋อ น้องสาวต่างแม่ของระดาค่ะ ชื่อริน เมื่อก่อนเขาสนิทกันมากนะ แต่พอเกิดเรื่องนั้นขึ้น จังหวะนั้น หัวใจผมหยุดเต้นเป็นหนึ่งจังหวะ เพราะชื่อ ลิน มันไม่ใช่ชื่อแปลกสำหรับผมเลย ผมยืนนิ่ง ทุกอย่างเริ่มประติดประต่อกันในหัว น้องเคยพูดถึงเด็กปีหนึ่ง ผู้หญิงเงียบๆ ที่อยู่คลาสเดียวกันบ่อยๆ ผมเคยเห็นเธอ 2-3 ครั้ง ตอนไปหาน้อง แต่ไม่เคยคุยกัน คนที่ไม่เคยพูดอะไร แต่ชอบนั่งฟัง น้องบอกเธอมีบางอย่างคล้ายผม และชอบมองน้องนานๆ แบบไม่มีเหตุผล ลิน น้องสาวของระดา คนที่ตอนนี้อาจไม่ใช่แค่ดู แต่รู้ทุกอย่าง ผมกำมือแน่น ขอบตาร้อนวูบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะโกรธ ถ้าเธอเป็นแค่เงา ผมจะรับมือ แต่ถ้าเงานั้นมีชีวิต และมันกำลังจ้องจะทำร้ายเซฟอีกคน ผมจะไม่ปล่อยแน่นอน ขอบคุณครับ ผมบอกคุณน้าเบาๆ แล้วหันหลังเดินออกมาจากบ้าน แสงแดดยามบ่ายร้อนจัด แต่ผมรู้สึกเย็นสันหลังจนขนลุก เพราะนี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันเพิ่งเริ่มต้น พาร์ท เซฟ ตั้งแต่วันที่ผมยื่นมือถือให้พี่เพียสดูโพสต์นั้น บรรยากาศรอบตัวเขาก็เปลี่ยนไปทันที ไม่ใช่หงุดหงิด ไม่ใช่หวาดกลัว แต่เป็นความเงียบที่ แข็ง และแน่น จนผมรู้สึกได้ว่า ข้างในของเขากำลังเดือด เขาไม่ถามว่าผมอ่านโพสต์อะไรอีก ไม่บอกว่ารู้สึกยังไง แต่จากวันนั้น เขาไม่ปล่อยให้ผมเดินคนเดียวอีกเลย เขารอหน้าตึกเรียนทุกคาบ ขนาดผมบอกว่าเรียนแค่1 ชั่วโมง เขาก็จะนั่งรอเงียบๆ อยู่ตรงโต๊ะใต้ต้นไม้เดิม เวลาเลิกเรียน เขาจะเดินมาหาทันที ไม่เคยถามว่าจะให้ไปส่งไหม แค่พูดสั้นๆว่า ไปกันเถอะ พร้อมกับรั้งกระเป๋าผมแล้วเดินนำ แรกๆผมรู้สึกแปลก แต่ไม่นานผมเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะเขาอยากควบคุมผม แต่มันเป็นเพราะเขาต้องการปกป้องผมจากบางอย่าง สังเกตได้จากที่บางครั้ง เกือบมีคนเดินชนผม หรือแม้แต่ผมที่ทำของตก เขาก็จะเข้ามาช่วยผมทันที เขาเริ่มโทรหาผมก่อนนอนทุกคืน บางคืนถ้าเห็นว่าผมอ่านหนังสือดึก เขาจะมาหาที่หอแบบไม่บอกล่วงหน้า นั่งอยู่เงียบๆแล้วพูดว่า ไม่ต้องคิดมาก พี่แค่อยากเจอเซฟ จนวันหนึ่งเขาขับรถมาส่งผมที่หอเหมือนเดิม แต่แทนที่จะหยุดหน้าตึก เขากลับจอดริมทาง แล้วนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ย้ายไปอยู่กับพี่นะ ผมหันไปมองหน้าเขาช้าๆ ใจเต้นแรงเพราะไม่ทันตั้งตัว ฮะ อะไรนะครับ เขายังมองไปข้างหน้า มือจับพวงมาลัยแน่น น้ำเสียงเรียบ แต่แฝงแรงสั่นลึกๆ เรามาอยู่ด้วยกันเถอะ พี่ไม่อยากให้แยกกันกลับ ไม่อยากให้เซฟต้องอยู่คนเดียว พี่คิดถึงตลอดเวลาที่ไม่ได้เจอ ผมนิ่ง ไม่รู้จะตอบยังไง เขาหันมาสบตา แววตานิ่งลึก แต่ครั้งนี้มีบางอย่างที่ไม่เคยเห็น เพราะหวง เพราะคิดถึง ไม่ใช่ ผมคิดว่าในคำพูดของเขา มีอะไรมากกว่านั้น พี่ ผมพูดแผ่วๆ มีอะไรที่ผมควรรู้หรือเปล่าครับ เขาเงียบ ถอนหายใจ และยกมือมาวางลงบนต้นคอผม กดเบาๆให้ผมหันไปสบตา ยังไม่ใช่ตอนนี้ เขาบอกเสียงเบา แต่ถ้าเซฟมาอยู่กับพี่ พี่จะสบายใจขึ้น ผมนิ่งไปสักพัก ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ งั้น ผมไป ห้องของพี่เพียสกลายเป็นที่ที่ผมกลับมาเจอเขาทุกวัน กลายเป็นที่ที่ไม่ต้องพูดว่า ระวังตัวนะ เพราะเขาจะอยู่ข้างๆตลอด แม้ผมจะยังไม่รู้ว่า เขากำลังปกป้องผมจากอะไร แต่ผมรู้ว่าเขาจริงจังกับมันมากพอจะให้ผมเชื่อใจ โอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 11 กับนิยายวาย fiction โทมัสก้อง คนอย่างเขาใครจะไปกล้ารักถ้าไม่ใช่ผม เดินทางมาถึง EP ที่ 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมูกระต่ายด้วยกันแล้วกัน และหากใครอยากรู้เรื่องราวก่อนก็สามารถไปตามอ่านได้ที่ Link นิยายใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย